สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับพบกับมิตซูพระราม2นะครับ วันนี้โออยู่ในงานเปิดตัวไททันตัวใหม่นะครับ All New Triton 2024 นะครับ วันที่ 29 กับ 30 นี้นะครับ ในเดือนกรกฎาคมนะครับ เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ วันนี้โอจะพามาดูรถตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่มเปิดตัวว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องตัวความใหม่นะครับ แล้วก็มีการตกแต่งอะไรไปบ้างให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาดูกันเต็มๆนะครับ เป็นคลิปยาวนะครับ ใครที่ต้องการดูตอนไหนก็skip ข้ามกันดูได้เลยนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ อย่างที่เราเห็นตัวนี้นะครับก็คือ All New Triton ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นตัว 4 ประตูนะครับ ตัว All New Triton นะครับจะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 โมเดลใหญ่ๆนะครับ ที่มาก่อนตอนนี้คือจะเป็นในเรื่องตัว 4 ประตูนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องตัวหัวเดี่ยวนะครับ ส่วนในเรื่องตัวแคปเตี้ยอดใจรอกันปีหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นตัว All New Triton ที่เป็นตัวแคปเตี้ยตัวใหม่กันนะครับ แต่ว่าวันนี้จะพามาดูตัว 4 ประตูก่อนนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ดีไซน์ก็มีการทำแบบใหม่นะครับ กระจังหน้าแบบใหม่ ไฟหน้าแบบใหม่นะครับ แล้วก็ให้มาดูด้านข้างนิดนึงตากล้องมาดูด้านข้างนะครับ พาทุกคนมาดูด้านข้างว่ามันหล่อมันเหลาขนาดไหนนะครับ ตัวรถจะมีมิติที่ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้ดูบึกบึนแข็งแกร่งดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์บางอย่างที่ทุกคนเห็นเดี๋ยวโอจะบอกนะครับ ว่าอันไหนที่มันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่ม แล้วก็มีในเรื่องแคมเปญพิเศษอะไรบ้างให้ทุกคนได้ทราบนะครับ แต่พามาดูตัวรถกันคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวล้อนะครับก็จะเป็นล้อ 18 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าได้ในเรื่องซุ้มล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวกระจกหูกระจกด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบใหม่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เป็นสีเงินนะครับ มิติด้านข้างตัวรถก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เส้นสายดูบึกบึนแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวรถจะดูใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูด้านท้ายนิดนึงนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้ ด้านท้ายก็จะได้ในเรื่องตัวไฟหน้าแบบใหม่นะครับ ที่เป็นตัว T นะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องตัวไฟที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวโอจะพาไปดูว่าตัวรถเนี่ยจากตัวตั้งแต่ด้านหน้ามานะครับ จนมาถึงด้านท้ายเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมที่เข้ามาจากตัวของเดิมที่ไม่ใช่ตัวโรงงานบ้างนะครับ มาด้านนี้เลยครับ ตามมาเลยครับผม เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ ที่ทุกคนเห็นก็คือในเรื่องตัวโลโก้นะครับ ตัวนี้โลโก้สีเงินนะครับ มันจะมีทั้งสีเงินและสีดำตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มนะครับ ไม่ได้มากับตัวรถนะครับ อย่างที่2นั่นก็คือในเรื่องตัวด้านข้างนะครับ ก็คือในเรื่องคิ้วซุ้มล้อนะครับ คิ้วซุ้มล้อแบบมีหมุดตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ของมิตซูมอเตอร์ไม่ได้มากับตัวรถนะครับ แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มนะครับถัดต่อมานะครับนั่นก็คือในเรื่องตัว กันศาสตร์ตรงรุ่นนะครับกันศาสตร์ของแท้ก็จะเป็นตัวของแท้ที่เป็นแบบนี้เลยนะฮะไม่ได้มีสกรีนโลโก้คำว่าไททันนะครับของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องตัวกิ๊บล็อกนะครับถ้าเราจับตัวด้านในเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่ามันมีกิ๊บล็อกแบบนี้นะครับผมรวมถึงในเรื่องตัวเบ้ามือจับนะครับตากล้องเข้ามาใกล้นิดนึงครับ อันนี้จะเป็นเบ้ามือจับของแท้ Kevlar นะครับตรงรุ่นเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวด้านในนะครับตากล้องมาด้านนี้นิดนึงครับ ด้านในก็จะมีในเรื่องตัวกล้องบันทึกหน้ารถด้านหน้าที่เป็นของแท้จากมิตซูมอเตอร์นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีเมมมาให้ด้วยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้มากับตัวรถนะครับเป็นการ ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในจุดต่อมานะครับ จริงๆมันจะต้องมีตรงนี้ด้วยนะครับก็คือในเรื่องตัว scuff plate แบบมีไฟตรงนี้นะครับเดี๋ยว insert ภาพขึ้นไว้ให้นะครับจะเป็นแบบในตัวรูปนี้เลยนะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มอีก1ชิ้นนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านในก่อนว่าด้านในมีอะไรบ้างเดี๋ยวเชิญตากล้องด้านในได้เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวพามาดูด้านในนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับอันนี้คือตัวจอด้านในแบบใหม่นะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสามารถรองรับในเรื่องตัว Apple CarPlay Android Auto นะครับเสียบสายดูแผนที่ขึ้นบนจอนี้ได้นะครับ ขยับลงมานะครับก็จะเป็นในเรื่องตัวช่องแอร์แบบใหม่นะครับแล้วก็ดีไซน์ในเรื่องตัวแอร์ก็จะเป็นแบบ piano black นะครับทำให้ดีไซน์มันเรียบหรูดูแพงมากยิ่งขึ้นนะครับขยับลงมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัวปุ่มในเรื่องตัวช่องชาร์จไฟนะครับที่เป็นตัว Type A และ Type C นะครับแล้วก็ตัว Power Outlet ใครที่ต้องการเสียบที่จุดบุหรี่หรือว่ากล้องบันทึกหน้ารถเพิ่มเติมก็ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ในตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวรุ่นท็อปตัว Ultra นะครับตัวขับ2ราคาจะอยู่ที่ 127,000 บาทจะมีในเรื่องตัว Wireless Charge มาให้นะครับใครที่ใช้ iPhone สามารถชาร์จตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าย้ำนิดนึงนะครับเคสจะต้องไม่มีพวกตัวแหวนที่ใส่นะครับหรือว่า มากั้นพวกตัว MagSafe นะครับไม่งั้นมันจะไม่สามารถชาร์จได้นะครับผม เกียร์ก็จะเป็นในเรื่องตัวเกียร์6 speed นะครับเกียร์ออโต้นะฮะมีที่ช่องวางแก้วน้ำให้ตรงนี้แล้วก็กุญแจนะครับจะเป็นดีไซน์แบบใหม่เป็นรีโมทนะครับนี่ดีไซน์จะเป็นแบบนี้ ผมให้ทุกคนดูเห็นนะครับกุญแจดีไซน์แบบใหม่แต่ว่ายังสามารถดึงออกมาได้นะครับเวลาที่เราจอดรถ ซ้อนคันเนี่ยก็ดึงออกมาเป็นแบบนี้ได้เลย ก็ยังใช้งานสะดวกสบายเหมือนเดิมมากขึ้นนะครับโอเคมาที่พวงมาลัยนิดนึงนะครับเดี๋ยวเชิญตากล้องมาด้านฝั่งนี้เลยครับ เห็นไหมครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบใหม่นะครับในเรื่องตัวเข็มนะครับแสดงผลแบบนี้นะฮะ ส่องสว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตัวพวงมาลัยก็จะเป็นในเรื่องตัวดีไซน์ใหม่ดีไซน์เดียวกับตัวในเรื่อง xpander Cross นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องตัว multifunction แบบนี้บนนี้นะครับส่วนตัวเบาะนะครับขอซูมมาที่เบาะนิดนึง เบาะจะเป็นในเรื่องตัวเบาะหนังนะครับแล้วก็มีในเรื่องปีกอกกระชับได้ดีมากขึ้นนะครับใครที่ตัวใหญ่หรือว่าเวลาขับรถเนี่ย มันจะล็อกในเรื่องตัวให้เรา การขับขี่เนี่ยดีมากขึ้นไปนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายนะครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนแถว2นะครับสำหรับตัวนี้ที่เราดูอยู่ก็คือในตัวรุ่น Ultra นะครับเบาะแถว2จะเป็นแบบนี้นะครับมีทั้งหมด3ที่นั่งแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับสามารถดึงลงมาได้แล้วก็ยังมีนะครับสำหรับผู้โดยสารตอน2ก็คือในเรื่องตัวนี้นะครับ ช่องชาร์จตัว USB ตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมนะช่องชาร์จ USB และ Type C แล้วก็ตัว Power Outlet เหมือนกันนะครับและอยู่ตรงนี้นะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นในเรื่องตัวปรับในเรื่องตัวทิศทางของแอร์นะครับต้องบอกว่าในนี้ไม่ได้มีแอร์ในนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นการดูดแอร์จากตัวด้านหน้ามานะครับแล้วก็มาปล่อยจากตัวด้านหลังผู้โดยสารแถว2นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันว่ามีอะไรบ้าง อีกหนึ่งจุดที่โออยากบอกนะครับและไม่ควรพลาดนะครับกับตัวด้านหน้านะครับในตัว All New Triton 2022 ที่เป็น4ประตูนะครับนั่นคือในเรื่องตัวแผงเก็บด้านบนของด้านบนตรงนี้นะครับ สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะนี่นะครับเห็นไหมครับกดจากตรงนี้ปุ๊บ เป็นที่เก็บของตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถเปิดตรงนี้จากเก๊ะตรงนี้นะครับ เป็นที่เก็บของได้อีกเหมือนกันนะครับผม เบาะฝั่งนู้นจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งนี้จะเป็นแบบปรับมือนะครับแต่ว่าในเรื่องตัวรางสไลด์เนี่ยสามารถเลื่อนไปได้สุดมากขึ้นนะครับเลื่อนมาด้านหน้าได้มากขึ้นอะไรพวกนี้นะครับผม มาด้านข้างนะครับ อย่างที่เห็นตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปในข้างต้นก็คือในเรื่องตัวคิ้วซุ้มล้อตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมจากมิตซูมอเตอร์นะครับ แล้วก็ในเรื่องฝาถังน้ำมันนะครับข้อฝาถังน้ำมันที่ใหญ่ขึ้นดูดุดันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ roll bar นะครับเป็น roll bar แท้ตรงรุ่นนะครับแต่ใครที่จะใส่ roll bar แบบนี้นะครับจะต้องใส่ในเรื่องตัวกระบะ liner ที่เป็นแบบไม่มีขอบแบบนี้นะครับ ใครไปใส่มีขอบจะใส่ roll bar แบบนี้ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นการจะใส่ roll bar แบบนี้ที่เป็นของแท้ของมิตซูนะครับกระบะ liner จะต้องเป็นแบบตรงรุ่นนะครับที่เป็นแบบไม่มีขอบนะครับถ้าใครใส่แบบมีขอบใส่แบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้โอต้องแจ้งกันก่อนเลยนะครับผมแจ้งให้ทราบนะฮะ ส่วนต่อมานะครับที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอย่างที่เห็นชัดเจนคือด้านท้ายนะครับ ก็คือในเรื่องตัวไฟท้ายที่ใหญ่มากขึ้นเป็นรูปตัวทีนะครับส่องสว่างได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้สวยหล่อเท่เห็นแต่ไกลนะครับผมกล้องท้ายเวลาเข้าเกียร์ถอยก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับรวมถึงพิเศษเข้ามาตรงนี้นิดนึงนะครับ ใครที่กลัวว่าไฟท้ายรถตัวเองจะหายใช้มิตซูไม่ต้องกลัวนะครับเรามีระบบในเรื่องเอากุญแจเสียบล็อกตรงนี้ปิดประตูท้ายด้านท้ายตรงนี้ได้นะครับใครก็ไม่สามารถมาขโมยฝาท้ายของเราได้นะครับตรงนี้เลยนะฮะเอากุญแจไขตรงนี้ล็อกปุ๊บ เขาไม่สามารถขโมยฝาท้ายของเราได้แล้วนะครับนี่คือจุดดีของตัวมิตซูตัวใหม่ที่เป็นใน All New Triton นะครับผมโอเคมีหนึ่งอย่างที่พิเศษสำหรับของแถมเพิ่มเติมนั่นคือในเรื่องตัวโช้คฝาท้ายผ่อนแรงนะครับเดี๋ยวโอจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันดียังไงปกติเวลาเปิดฝากระโปรงท้ายเนี่ย หรือฝาท้ายนะครับมันจะมีอาการหนักมือนะครับแต่ว่าถ้าเราติดในเรื่องอุปกรณ์2ตัวนี้ในเรื่องโช้คฝาท้าย tailgate นะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ ด้านท้ายก็จะค่อยๆ slope ลงมาให้อย่างที่เห็นเพราะมันมีในเรื่องตัวโช้คตัวนี้ช่วยผ่อนแรงตัวฝาท้ายนะครับ ช่วยในเรื่องตัวให้รถเราเนี่ย มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาไปสรุปด้านหน้านะครับ ว่าของแถมทั้งหมดที่ทุกคนเห็นนี้กับโปรโมชั่นมีอะไรบ้างครับ เอาละครับเดี๋ยวโอขอสรุปในเรื่องตัวของแถมทั้งหมดให้รับทราบก่อนนะครับ ว่าอะไรที่มันเป็นในเรื่องตัวติดตั้งเพิ่มเติมกับตัวรถนะครับ 1. ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ตัวโลโก้นะครับ 2. คิ้วซุ้มล้อนะครับ 3. คิ้วกันสาดนะครับ 4. เบ้ารองมือจับนะครับ 5. สครับเพจ 6. กาบประตูด้านข้างนะครับ 7. ฝาถังน้ำมันนะครับ 8. roll bar นะครับ 9. กระบะ liner นะครับ แล้วก็ 10. โช้คฝากระโปรงผ่อนแรงนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ โปรโมชั่นนี้ที่ลูกค้าจะได้กับของแถมทั้งหมดนี้นะครับ ลูกค้าจะได้ในเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งเสริมเพิ่มเติมกับเจ้า All New Triton 2024 ตัวนี้นะครับ โปรโมชั่นคือ 1 ครับ ลูกค้าจองนะครับ จองรถก่อน 31 สิงหา และรับรถภายใน 31 ตุลา 2566 นี้นะครับ ลูกค้าจะได้อุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดนี้ที่โอบอกไปฟรีไปเลยนะครับ แต่มีเงื่อนไขนะครับ ต้องรับรถภายใน 31 สิงหานะครับเฮ้ยต้องรับรถภายใน 31 ตุลาจองก่อน 31 สิงหาเท่านั้นนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจกับตัวนี้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.49 นะครับ ดาวน์ที่ 25%ส่งที่ 4 ปีนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเก่านะครับ คู่ค้าหรืออื่นๆอะไรก็ตามนะครับ เรามีโปรโมชั่นมากมายหลากหลายนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรหาโอพระราม2ได้ที่เบอร์ 0955423563 นะครับโอพระราม2ยินดีให้บริการนะครับ วันนี้ก่อนจะจากกันนะครับ ขอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้โอด้วยนะครับ โอจะได้มีกำลังใจในเรื่องทำคลิปดีๆ สาระดีๆออกมาอย่างนี้ให้ทุกคนได้ดูต่อๆไปกันนะครับ วันนี้คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ